นี่นะคะ ลูกแตงเปลือกลูกแตง ร้อนนะ ข้าวเครื่องมันข้าวส้ม
สิกับกินอะไร กินก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ แกงส้มกับคนใต้นี่เป็นของที่คู่กัน กินเท่าใดก็ไม่เบื่อกินทุกวันยังได้เลยค่ะ วันนี้ว่าจะแกงแกงส้มปลาดุกเล่กับเปลือกแตงโมค่ะ เปลือกแตงโมที่เรากินนี่แหละค่ะ อย่าทิ้งค่ะ เอามาปอกเปลือกแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ล้างให้สะอาด เอามาแกงส้มบอกเลยว่าอร่อยมากๆกินให้ทุกส่วนเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยกินลองทำตามคลิปนี้ดูค่ะ แววจะเอาน้ำเปล่าธรรมดานะคะ ใส่กับเครื่องแกงส้มแล้วก็ใส่เคยลงไปค่ะ ทีนี้แววก็จะคนให้เข้ากันก่อนแล้วแววก็ค่อยเปิดแก๊สค่ะ วิธีนี้จะช่วยลดกลิ่นฉุนของแกงส้มได้ระดับหนึ่ง บวกกับเปิดเครื่องดูดควันค่ะ เพราะว่าแกงส้มที่ไร่นี่คือฉุนทั้งทั้งบ้านจริงๆ เพราะว่าบ้านที่นี่มันไม่เหมือนบ้านที่ไทยค่ะ แล้วก็สามีก็คือไม่ค่อยชอบกินแกงส้มเลยค่ะ แววเห็นดูสามีมากๆเลยแกงส้มวันนี้ว่าจะใส่ลูกขามเปียกกับลูกนาวสดนะคะ ว่าเอาขามเปียกเนี่ยไปต้มในน้ำแกงเลยค่ะ ให้มันพอพองตัวว่าก็จะตักออกแล้วก็เอามาบี้ทีนี้ก็เทน้ำขามเปียกลบไปในเครื่องแกง ว่าจะปรุงรสด้วยเกลือผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำปลา ชิมรสให้เข้มข้นก็คือจะให้เข้มข้นมากกว่าปกตินิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวว่าใส่ปลาลงไปน้ำมันก็จะออกมาจากปลาแล้วทีนี้มันก็จะรสชาติเข้มข้นพอดีเลยค่ะ เปลือกแตงโมว่าเอาไปล้างเรียบร้อยแล้วว่าจะใส่ไปก่อนปลานะคะ เพราะว่าใช้เวลานานว่างมันอีสุกค่ะ พอมันสุกออกมามันก็จะอยู่คล้ายๆลอกอเลยค่ะ หน้าตาก็คล้ายๆรสชาติก็คือคล้ายๆมากๆเลยค่ะ พอเปลือกลูกแตงสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอมันเริ่มนิ่มๆอะค่ะ แต่ว่าอย่าให้มันสุกหมดนะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ปลาวันนี้เป็นปลากดเล่ค่ะ เป็นปลากดแช่แข็ง เขาหั่นมาแล้วแต่ว่าชิ้นยังใหญ่เลยว่าก็เลยเอามาหั่นครึ่งอีกทีค่ะ ปลานี่คือกินร่อยมากๆ ไม่แพงแล้วก็มันด้วย
เดี๋ยวเรามากินกันค่ะ แกงส้ม แดดหัวเช้าเช้า แกงส้มตั้งไว้ค้างคืนเฮ้ว่า มันหอมมันร้อยอย่างแกงส้มยิงไว้ค้างคืนยิงร้อยรายวันนะ เดี๋ยวว่าจะ นี่นะคะ ลูกแตงเปลือกลูกแตง อืม ร้อนนะ ข้าวเครื่องมันข้าวส้ม กินแบบคล้ายๆลอกอค่ะลอกอดิบอะไรเอามาแกงส้ม ร้อยมากทุกคนเออ อืมในแรงทั้งเผ็ดเปรี้ยวอืมอืม ร้อน <laughs> อืมอืม เช้านี้เป็นวันหยุด พอพาเจเข้าไปที่บัตรทิพย์แล้ว เราก็เลยได้มีเวลาได้นั่งกินเงียบๆสักแป๊บ ลอยๆนะคะ ปลาดุก โอ้ย กินนี้แกงส้มร้อยต่อดอก สักสองจานเม็ด <laughs> อืมได้เลย อืมร้อน
เจคอบกินอะไร กินก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่วุ้นหมูสับเต้าหู้ แล้วก็ผัก บรอกโคลี แม่เจคอบตักช้อนให้แม่แหละตี้ โอ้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 อ่ะพลิกตานี่ ไหนไหนนี่นี่ติดแล้วติดแล้วติดแล้วตำปลือติดแล้วตำปลือ ติดแล้วตำปลือ โอ้เก่งจังเลย